สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ประจำเดือนสิงหาคม 2567 งานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 1-2 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีนำนักศึกษาเข้าร่วมแสดงผลงานโครงงานการบริหารจัดการขยะวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 1-2 สิงหาคม 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ร่วมสัมมนาวิชาการสกรภาคเหนือณโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก วันที่ 7-8 สิงหาคม 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 14 แห่ง ดำเนินการสอบกลางภาคภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยมีการสอบทั้ง 3 ระดับระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งจัดสอบในพื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบ วันที่ 18-19 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ทั้ง 14 แห่ง ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และสร้างจิตสำนึกการป้องกันการทุจริต ให้กับนักศึกษาภายในตำบลที่รับผิดชอบ วันที่ 21 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่ปปชเพชรบูรณ์ ร่วมพัฒนาหลักสูตร และสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 21-22 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนว และให้คำปรึกษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมพิสารปิ่นมาศสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 24-25 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีให้การต้อนรับคณะนิเทศสนามสอบเอ็นเน็ตจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ณสนามสอบโรงเรียนนิยมศิลป์อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 89.36 วันที่ 29-30 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีนำบุคลากร ร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครูด้านการใช้งานแอปพลิเคชัน Line Official เพื่อการศึกษาศูนย์ส่งเสริมการยูนเรียนระดับอำเภอวิเชียรบุรี ณ ห้องประชุมปาล์มสปริงผู้เตยตำบลสประดู่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบระดับ วันที่ 9 สิงหาคม 2567 นายเจเรมีเดช ครูกศนตำบลดำเนินการตรวจแฟ้มเทียบระดับเบื้องต้นนศูนย์เรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 15 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมินวิติประสบการณ์ออกประเมินนักศึกษาเทียบระดับระดับประถมศึกษา 1 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 1 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 1 คน รวมจำนวน 3 คน วันที่ 17-18 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการสอบเทียบระดับด้านมิตรความรู้ความคิดณสนามสอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสประดู่ตำบลบอรัง ตำบลน้ำร้อน และตำบลยางสาว ดำเนินการจัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติดณแหล่งเรียนรู้ตำบลสประดู่หมู่ที่ 7 บ้านยางโด วันที่ 6 สิงหาคม 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลซับน้อย ตำบลซับสมบูรณ์ และตำบลวังใหญ่ ดำเนินการจัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติดณแหล่งเรียนรู้ตำบลซับน้อยหมู่ที่ 1 วันที่ 9 สิงหาคม 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังใหญ่ พุกหาม ผู้เตย ซับน้อย ซับสมบูรณ์ และภูน้ำหยด ดำเนินการจัดโครงการเกษตรธรรมชาติเพื่อสร้างแหล่งอาหารในชุมชน ณ โรงเรียนผู้สูงอายุหมู่ที่ 1 ตำบลวังใหญ่ งานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดให้บริการหนังสือ และวารสารล่วงเวลาแผ่นพับส่งเสริมการอ่านต้นไม้บอกรักแนะนำห้องสมุดประชาชน และข่าวสารต่างๆ ออกให้บริการพ่อแม่พี่น้องณตลาดสดวัดในเรืองศรีอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 14 สิงหาคม 2567 ห้องสมุดเคลื่อนที่ชุมชน ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน สุวรรณรัตน์ก้าวหน้าหมู่ที่ 6 ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 26 สิงหาคม 2567 ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดให้บริการหนังสือ และวารสารล่วงเวลาแผ่นพับส่งเสริมการอ่านต้นไม้บอกรักแนะนำห้องสมุดประชาชน และข่าวสารต่างๆ ออกให้บริการณตลาดสดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรง งานยุทธศาสตร์และการพัฒนางานส่งเสริมภาคีเครือข่าย งานกิจการพิเศษ งานจิตอาสางานอื่น งานส่งเสริมภาคีเครือข่าย วันที่ 1 สิงหาคม 2567 นางสาวเสานิตกมลอินทร์ครูชำนาญการเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐ ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ 8 2567 ณ ห้องประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 2 สิงหาคม 2567 นางสาวอภิชนาด่านวิไลครูผู้ช่วยเข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆ อำเภอวิเชียรบุรีครั้งที่ 8 2567 ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี อาคารใหม่ ในเดือนสิงหาคม 2567 ครูกศนตำบล ทั้ง 14 แห่ง เข้าร่วมประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบ วันที่ 27 สิงหาคม 2567 นางเพชรแสงสีเรือง นางสาววรวรรณอารันเวช และนายมงคล เชื้อบัณฑิต ครูกศนตำบล ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์หอผู้ป่วยพิเศษ ณ โรงพยาบาลอำเภอวิเชียรบุรี งานกิจการพิเศษ วันที่ 12 สิงหาคม 2567 กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ บริเวณศาลาการเปรียญวัดประชานิมิตร วันที่ 12 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี งานจิตอาสา วันที่ 9 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันแม่แห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ณ วัดท่าเกย ตำบลสามแยก งานอื่นๆ วันที่ 6 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรี เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมพิสันปิ่นมาศ วันที่ 13 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ประชุมประจำเดือนสิงหาคม 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี